อาเธอร์ สเตอริงชายวัย หกสิบแปด ปีอดีตสถาปนิกผู้เกษียณอายุแล้ว ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบในหมู่บ้านคอตโวนอันงดงาม เขาอาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมหลังเล็กที่ตกแต่งอย่างอบอุ่น หลังจากเอเลนอร์ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปเมื่อ ห้า ปีก่อนด้วยโรคร้ายกระท่อมของอาเธอร์เต็มไปด้วยหนังสือสะท้อนถึงความรักในประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรมของเขาแม้ว่าเขาจะเป็นที่เคารพนับถือในชุมชน แต่อาเธอร์ก็ใช้ชีวิตอย่างสันโดษมาโดยตลอดนับตั้งแต่สูญเสียภรรยาไปเขามักใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือ และดูแลสวนสวย หลังบ้านซึ่งงอเป็นงานอดิเรกที่เขารัก และช่วยให้เขารู้สึกผ่อนคลาย ทุกๆเช้าอาเธอร์จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอน เขาจะลุกขึ้นมาใส่เสื้อคลุมตัวโปรด และเดินลงไปชั้นล่าง เพื่อชงชากลิ่นหอมของชาเอลเกรย์มักจะอบอวลไปทั่วบ้าน เขาจะนั่งจิบชาที่โต๊ะไม้เก่าแก่ในห้องครัวพลางมองออกไปนอกหน้าต่าง เพื่อชมสวนดอกไม้ที่เขาบรรจงปลูกและดูแลด้วยตัวเองดอกไม้หลากสีสันเบ่งบานอย่างงดงามตัดกับสีเขียวขจีของสนามหญ้าและต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงา บ่ายวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านเขาได้ยินเสียงเพลงเบาๆลอยมาจากร้านหนังสือเล็กๆริมถนนเขาจึงตัดสินใจแวะเข้าไปดูร้านหนังสือแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เขาชื่นชอบ บรรยากาศภายในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของหนังสือเก่า และกระดาษใหม่ ผสมกันอาเธอร์เดินดูหนังสือตามชั้นต่างๆอย่างเพลิดเพลินจนกระทั่งสายตาของเขาไปสะดุดกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังยืนอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่างเธอมีผมสีเทาที่ม้วนเป็นมวยต่ำดวงตาของเธอเป็นประกายสดใสขณะที่เธอกำลังจดจ่ออยู่กับหนังสือในมือ อาเธอร์รู้สึกคุ้นเคยกับใบหน้าของเธอเขาจำได้ว่าเธอคือบีทริส แฮททาเวย์ บรรณารักษ์ที่เกษียณอายุแล้วซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆไม่ไกลจากบ้านของเขาบีทริสเป็นหญิงวัย หกสิบสาม ปีผู้มีบุคลิกอบอุ่นและใจดีเธอเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านทุกคนต่างชื่นชมในความรู้และความรักในการอ่านของเธอบ้านของบีทริสเต็มไปด้วยหนังสือมากมายที่เธอมักจะหยิบยืมมาจากห้องสมุดสามีของเธอเป็นนักบินที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้งทำให้เธอต้องอยู่บ้านคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ บีทริสเงยหน้าขึ้นจากหนังสือและสบตากับอาเธอร์พอดีเธอส่งยิ้มให้เขารอยยิ้มของเธอดูอบอุ่นและจริงใจอาเธอร์รู้สึกหัวใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูกเขาเดินเข้าไปหาเธอและเอ่ยทักทายสวัสดีครับคุณแฮททาเวย์ผมชื่ออาเธอร์สเตอริงยินดีที่ได้รู้จักครับบีทริสยิ้มตอบสวัสดีค่ะคุณสเตอริงฉันชื่อบีทริสแฮททาเวย์ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะพวกเขาทั้งสองยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง แลกเปลี่ยนเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือที่ชื่นชอบและชีวิตในหมู่บ้านคอตโวนอาเธอร์รู้สึกประทับใจในความรอบรู้และความคิดที่เฉียบแหลมของบีทริสพวกเขาคุยกันถูกคอและรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกันก่อนจากกันอาเธอร์เอ่ยชวนบีทริสไปเดินเล่นในสวนสาธารณะในวันรุ่งขึ้นบีทริสตอบตกลงด้วยความยินดีวันรุ่งขึ้นอาเธอร์และบีทริสเดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยกัน พวกเขาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือเล่มโปรดดอกไม้ที่ชื่นชอบ และความฝันในวัยเด็กบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความสดชื่นของธรรมชาติและเสียงนกร้องเพลง ขณะที่ทั้งสองเดินเล่นไปตามทางงอเดินที่ปูด้วยหินอาเธอร์สังเกตเห็นว่าบีทริสมักจะหยุดมองดอกไม้ริมทางด้วยความชื่นชมเธอหยิบดอกเดซี่สีขาวดอกเล็กๆขึ้นมาดมกลิ่นและยิ้มอย่างมีความสุขอาเธอร์รู้สึกอบอุ่นในหัวใจเมื่อเห็นรอยยิ้มของเธอ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมานานแล้ว นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาเธอร์และบีทริซก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น พวกเขามักจะนัดกันไปเดินเล่นในสวนสาธารณะดื่มชาที่ร้านกาแฟเล็กๆในหมู่บ้าน หรืออ่านหนังสือด้วยกันที่ห้องสมุด บีทริซรู้สึกขอบคุณที่มีอาเธอร์เป็นเพื่อนเขาเป็นคนเดียวที่เธอสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้อย่างเปิดเผย เธอรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับเขาและรู้สึกว่าเขาสามารถเข้าใจเธอได้อย่างแท้จริง อาเธอร์เองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะพบกับความสุขแบบนี้อีกครั้ง หลังจากสูญเสียภรรยาไปบีทริซทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งเธอเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตที่เงียบเหงาของเขาคลาร่าหลานสาวของบีทริซซึ่งเป็นนักเขียนอิสระและบล็อกเกอร์ ได้เดินทางมาเยี่ยมบีทริซในช่วงฤดูร้อนหญิงสาว ผู้มีชีวิตชีวาวัย สามสิบห้า ปีคนนี้มีดวงตาที่สดใส และรอยยิ้มที่อบอุ่นเธอสังเกตเห็นถึงความสัมพันธ์ที่พิเศษ ระหว่างอาเธอร์และบีทริซคลาร่ามักจะเห็นพวกเขานั่งคุยกันอย่างงอออกรสออกชาที่ร้านกาแฟหรือเดินเล่นด้วยกันในสวนสาธารณะด้วยใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มเธอรู้สึกยินดีที่ป้าของเธอได้พบกับเพื่อนที่ดีอย่างอาเธอร์ คลาร่ามักจะแอบถ่ายรูปของอาเธอร์และบีทริซโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว และนำไปโพสต์ลงในบล็อกของเธอเธอเขียนบรรยายถึงความน่ารักและความอบอุ่นของทั้งคู่โดยไม่เปิดเผยตัวตนวันหนึ่งคลาร่าชวนบีทริซไปงานเลี้ยงน้ำชายามบ่ายที่บ้านของเธอเธอตั้งใจจะเชิญอาเธอร์มาร่วมงานด้วยเพื่อเซอร์ไพรส์บีทริซบีทริซรู้สึกประหลาดใจที่เห็นอาเธอร์ปรากฏตัวที่งานเลี้ยง เธอรู้สึกเขินอายเล็กน้อยที่รู้ว่าคลาร่าสังเกตเห็นถึงความสัมพันธ์ของเธอกับอาเธอร์แต่อีกใจหนึ่งเธอก็รู้สึกขอบคุณที่หลานสาวของเธอเข้าใจและสนับสนุนเธอ ในงานเลี้ยงอาเธอร์และบีทริซนั่งคุยกันอย่างสนุกสนานพวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตความฝันและความทรงจำในอดีตบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นคลาร่ามองดูทั้งสองคนยิ้มแย้มแจ่มใส เธอรู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นป้าของเธอมีความสุขอีกครั้งอาเธอร์และบีทริซใช้เวลาช่วงบ่ายด้วยกันอย่างเพลิดเพลินพอพวกเขาเดินเล่นในสวนหลังบ้านของคลาร่าพูดคุยเกี่ยวกับหนังสือเล่มโปรดและภาพยนตร์ที่ชื่นชอบ อาเธอร์รู้สึกประทับใจในความรู้รอบตัวของบีทริซเธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและมีเสน่ห์เขาไม่เคยรู้สึกเบื่อเมื่อได้อยู่กับเธอบีทริซเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอรู้สึกว่าอาเธอร์เป็นผู้ชายที่อบอุ่นและใจดี เขาเป็นคนเดียวที่เธอสามารถพูดคุยได้อย่างเปิดอกและเป็นตัวของตัวเองค่ำคืนนั้นหลังจากกลับมาจากงานเลี้ยงบีทริซนอนไม่หลับเธอนึกถึงใบหน้าและรอยยิ้มของอาเธอร์ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของเธอ เธอรู้ดีว่าเธอกำลังตกหลุมรักอาเธอร์เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีความรู้สึกแบบนี้กับใครอีกครั้งหลังจากสูญเสียสามีไปแต่อาเธอร์ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กสาวอีกครั้ง เขาทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความหวังอาเธอร์เองก็นอนไม่หลับเช่นกันเขานึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับบีทริซในวันนี้รอยยิ้มของเธอเสียงหัวเราะของเธอและแววตาที่สดใสของเธอ ทุกอย่างเกี่ยวกับบีทริซทำให้เขารู้สึกมีความสุขเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะพบกับความรักอีกครั้งในวัยนี้แต่อาเธอร์รู้ดีว่า เขาได้ตกหลุมรักบีทริซเข้าแล้วเขาอยากจะใช้เวลากับเธอให้มากขึ้นอยากจะรู้จักเธอให้มากขึ้น และอยากจะดูแลเธอให้ดีที่สุดสองสัปดาห์ต่อมาอาเธอร์ชวนบีทริสไปเที่ยวชมปราสาทเก่าแก่ในเมืองใกล้เคียงบีทริสตอบตกลงด้วยความยินดี พวกเขาใช้เวลาทั้งวันเดินชมปราสาทด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมของสถานที่แห่งนี้อาเธอร์รู้สึกทึ่งในความงามและความยิ่งใหญ่ของปราสาทเขาถ่ายรูปเก็บไว้มากมายเพื่อบันทึกความทรงจำบีทริสเองก็รู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กัน เธอชอบเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เธอถามคำถามมากมายกับไกด์นำเที่ยวและจดบันทึกข้อมูลต่างๆลงในสมุดบันทึกเล่มเล็กหลังจากเดินชมปราสาทจนเหนื่อยทั้งสองคนก็แวะพักที่ร้านกาแฟเล็กๆในหมู่บ้านพวกเขาสั่งชาและขนมเค้กมาทานด้วยกันบรรยากาศในร้านอบอุ่นและเป็นกันเองอาเธอร์และบีทริสนั่งคุยกันอย่างออกรสออกชาติแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับปราสาทที่เพิ่งไปชมมา บีทริสเล่าถึงความประทับใจที่เธอมีต่อสถาปัตยกรรมแบบโกธิกอาเธอร์เองก็แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปราสาททอแห่งนี้ ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอย่างเพลิดเพลินบีทริสก็สังเกตเห็นว่าอาเธอร์ดูเหม่อลอยไปชั่วขณะเธอจึงถามเขาว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือคะอาเธอร์เงยหน้าขึ้นมองเธอและยิ้มผมกำลังคิดว่าผมโชคดีแค่ไหนที่ได้มาเที่ยวที่นี่กับคุณบีทริสรู้สึกเขินอายกับคำพูดของอาเธอร์ เธอหน้าแดงเล็กน้อยและก้มหน้าลงมองถ้วยชาอาเธอร์เห็นดังนั้นก็หัวเราะเบาๆไม่ต้องเขินหรอกครับผมพูดจริงๆบีทริสเงยหน้าขึ้นมองเขาฉันก็รู้สึกโชคดีเช่นกันค่ะที่ได้มาที่นี่กับคุณทั้งสองคนสบตากันและยิ้มให้กันบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นค่ำคืนนั้นหลังจากกลับมาจากเที่ยวชมปราสาทบีทริสก็ได้รับโทรศัพท์จากสามีของเธอ เขาบอกว่าเขาต้องเลื่อนกำหนดการเดินทางกลับบ้านออกไปอีก สองถึงสาม เดือนเนื่องจากติดภารกิจสำคัญบีทริส รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่ได้เจอสามีแต่เธอก็เข้าใจดีว่างานของเขาสำคัญ หลังจากวางสายจากสามีบีทริสก็นั่งคิดทบทวนถึงความสัมพันธ์ของเธอกับอาเธอร์เธอรู้ดีว่าเธอรักอาเธอร์แต่เธอก็ยังรู้สึกผิดต่อสามีเธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรกับความรู้สึกนี้ในขณะเดียวกันอาเธอร์ก็กำลังคิดถึงบีทริสเช่นกัน เขารู้สึกสับสนกับความรู้สึกของตัวเองเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรักใครได้อีก หลังจากสูญเสียภรรยาไปแต่อาเธอร์รู้ดีว่าเขาได้ตกหลุมรักบีทริสเข้าแล้ว เขาอยากจะสารภาพความรู้สึกของเขากับเธอแต่อีกใจหนึ่งเขาก็กลัวว่าเธอจะปฏิเสธเขาไม่รู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับเขาเช้าวันรุ่งขึ้นอาเธอร์ตัดสินใจไปหาบีทริสที่บ้านเขาอยากจะพูดคุยกับเธออย่างเปิดอกและบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้เธอรู้ เมื่อไปถึงบ้านของบีทริสอาเธอร์ก็พบว่าเธอกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่สวนหลังบ้านเขาเดินเข้าไปหาเธอและนั่งลงข้างๆเธอบีทริสเงยหน้าขึ้นจากหนังสือ และยิ้มให้เขาสวัสดีค่ะคุณมาทำอะไรที่นี่คะอาเธอร์สูดหายใจเข้าลึกๆและพูดว่าผมมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับคุณบีทริสรู้สึกได้ถึงความจริงจังในน้ำเสียงของเขาเธอวางหนังสือลงและหันมามองเขาเรื่องอะไรหรือคะอาเธอร์มองเข้าไปในดวงตาของบีทริส ผมรู้ว่านี่อาจจะฟังดูเร็วเกินไป แต่ผมคิดว่าผมตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว บีทริซเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เธอไม่คิดว่าอาเธอร์จะรู้สึกแบบเดียวกับเธอ ฉันฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี อาเธอร์จับมือบีทริซขึ้นมา คุณไม่ต้องพูดอะไรหรอกครับ แค่คุณรู้สึกเหมือนกันกับผมก็พอแล้ว บีทริซน้ำตาคลอเบ้า ฉันก็รักคุณค่ะ อาเธอร์รู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก เขาดึงบีทริซเข้ามากอด ผมรักคุณผมรักคุณจริงๆ บีทริซกอดตอบอาเธอร์แน่น ฉันก็รักคุณรักคุณมาก ทั้งสองคนกอดกันอยู่นาน โดยไม่พูดอะไรสักคำในอ้อมกอดของกันและกัน พวกเขารู้สึกอบอุ่น และปลอดภัย นี่คือความรู้สึกที่พวกเขาโหยหามาตลอดชีวิตหลังจากที่คลายอ้อมกอดจากกันแล้ว อาเธอร์และบีทริซก็นั่งคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาพวกเขาตกลงกันว่าจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปทีละขั้นโดยไม่รีบร้อนทั้งสองคนรู้ดีว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาอาจจะซับซ้อน เนื่องจากบีทริซยังไม่ได้หย่าขาดจากสามี แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาความสัมพันธ์ของอาเธอร์และบีทริซก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นไปเที่ยวด้วยกันมากขึ้นและพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากขึ้นอาเธอร์รู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเขามีความสุขที่ได้อยู่กับบีทริซ เธอทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความหวังบีทริซเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอรู้สึกว่าอาเธอร์คือคนที่ใช่สำหรับเธอเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นใจดีและเข้าใจเธออย่างแท้จริงเธอรักเขาสุดหัวใจอยู่มาวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์และบีทริซกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะบีทริซก็พูดขึ้นว่าฉันคิดว่าเราควรจะบอกเรื่องความสัมพันธ์ของเราให้คนในหมู่บ้านรู้ อาเธอร์พยักหน้าเห็นด้วย ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ทั้งสองคนรู้ดีว่าการเปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขาอาจจะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนในหมู่บ้าน เนื่องจากบีทริซยังไม่ได้หย่าขาดจากสามีแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขาให้ทุกคนรู้วันรุ่งขึ้นอาเธอร์และบีทริซก็ประกาศเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาให้คนในหมู่บ้านรู้ แน่นอนว่ามีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วคนในหมู่บ้านก็ยอมรับและสนับสนุนความสัมพันธ์ของทั้งสองคนพวกเขารู้ว่าอาเธอร์และบีทริซรักกันมากแค่ไหนและพวกเขาก็สมควรที่จะมีความสุขคลาร่าเองก็รู้สึกยินดีกับความสัมพันธ์ของอาเธอร์และบีทริซ เธอรู้ดีว่าป้าของเธอรักอาเธอร์มากแค่ไหนและเธอก็เชื่อว่าอาเธอร์จะสามารถดูแลป้าของเธอได้เป็นอย่างดีหลังจากที่เปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขาสู่สาธารณะ อาเธอร์และบีทริซก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยมากขึ้น พวกเขาไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นและไม่ลังเลที่จะแสดงความรักต่อกันในที่สาธารณะคนในหมู่บ้านต่างก็ชื่นชมในความรักและความกล้าหาญของทั้งสองคนวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์และบีทริซกำลังนั่งดื่มชาอยู่ในสวนหลังบ้านของอาเธอร์บีทริซก็พูดขึ้นว่าฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณอาเธอร์ยิ้มและจับมือบีทริซขึ้นมา ผมก็มีความสุขมากเช่นกัน ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมีความสุขได้มากขนาดนี้บีทริซเอนตัวพิงไหล่อาเธอร์ฉันรักคุณ อาเธอร์จูบหน้าผากของบีทริซ ผมก็รักคุณทั้งสองคนนั่งอยู่ด้วยกันเงียบๆท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่นและสายลมที่พัดโชยอ่อนๆพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่พวกเขามีให้แก่กัน และพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามหลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ของอาเธอร์และบีทริซก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้น พวกเขาตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแม้ว่าบีทริซจะยังไม่ได้หย่าขาดจากสามีอย่างเป็นทางการก็ตามทั้งสองคนรู้ดีว่าการแต่งงานของพวกเขาอาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ต้องการที่จะแสดงความรัก และความผูกพันที่มีต่อกัน งานแต่งงานของอาเธอร์และบีทริซถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในสวนหลังบ้านของอาเธอร์ มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานคลาร่าเป็นคนทำหน้าที่เป็นช่างภาพให้กับงานแต่งงานครั้งนี้เธอถ่ายรูปคู่บ่าวสาวเก็บไว้มากมายบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นหลังจากแต่งงานกันแล้วอาเธอร์และบีทริซก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาต่างดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอาเธอร์มักจะตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้กับบีทริซ ส่วนบีทริซก็จะคอยดูแลบ้านช่องให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอทั้งสองคนชอบใช้เวลาว่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือดูหนังหรือเดินเล่นในสวนสาธารณะอยู่มาวันหนึ่งบีทริซก็ได้รับข่าวว่าสามีของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เธอรู้สึกเสียใจมากแม้ว่าเธอจะไม่ได้รักเขาแล้วก็ตามแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังเป็นสามีของเธอและเป็นพ่อของลูกๆของเธออาเธอร์คอยปลอบโยนและให้กำลังใจบีทริซอยู่ตลอดเวลา เขาอยู่เคียงข้างเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้หลังจากที่สามีของบีทริซเสียชีวิตบีทริซก็ได้รับมรดกจำนวนหนึ่งจากเขา เธอนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศล และเก็บเงินส่วนที่เหลือไว้ใช้ในยามเกษียณอาเธอร์และบีทริซใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขาต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันและทำให้ชีวิตของกันและกันมีความหมายวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์และบีทริซกำลังนั่งคุยกันอยู่ในห้องนั่งเล่น บีทริซก็ถามอาเธอร์ว่าคุณเคยเสียใจบ้างไหมที่แต่งงานกับฉัน อาเธอร์ส่ายหน้า ไม่เลยผมไม่เคยเสียใจเลยสักนิดบีทริซยิ้มฉันก็เหมือนกัน ฉันไม่เคยเสียใจเลยที่ได้แต่งงานกับคุณทั้งสองคนกุมมือกันไว้แน่นพวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีแค่ไหนที่ได้มาเจอกันและพวกเขาก็จะไม่มีวันปล่อยมือจากกันไปอย่างแน่นอนหลายปีผ่านไปอาเธอร์และบีทริซก็ยังคงรักกันเหมือนเดิม พวกเขาผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันมากมาย ทั้งสุขและทุกข์แต่พวกเขาก็ยังคงจับมือกันไว้แน่นและก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์และบีทริซกำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันที่ระเบียงบ้านบีทริซก็พูดขึ้นว่าฉันรักคุณนะ อาเธอร์หันไปมองบีทริซและยิ้มผมก็รักคุณ ทั้งสองคนโอบกอดกันไว้แน่นพวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขาจะคงอยู่ตลอดไป ตราบนานเท่านานณหมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งนี้ท่ามกลางหุบเขาคอตโบน อาเธอร์และบีทริซได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิตเรื่องราวความรักของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับใครก็ได้แม้ในยามที่แสงสุดท้ายของชีวิตกำลังจะดับลงแต่แสงสว่างแห่งความรักของอาเธอร์และบีทริซก็ยังคงส่องประกายเจิดจ้า เป็นแสงนำทางให้กับผู้คนรุ่นหลังได้เดินตามรอยเท้าของพวกเขาไปสู่เส้นทางแห่งความรักที่แท้จริงเรื่องราวของพวกเขายังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นตำนานความรักอันแสนโรแมนติกที่ผู้คนต่างจดจำและประทับใจไปอีกนานเท่านาน หลายปีหลังจากที่อาเธอร์และบีทริสแต่งงานกันคลาร่ายังคงติดต่อกับทั้งคู่อย่างสม่ำเสมอเธอมักจะแวะเวียนไปเยี่ยมพวกเขาทุกๆ สองสาม เดือนบางครั้งเธอก็พาคู่หมั้นของเธอไปด้วย อาเธอร์และบีทริสใคร่ครวญดูคู่ดูมูลของคลาร่าเป็นอย่างมากพวกเขามองว่าเขาเป็นเหมือนลูกชายคนหนึ่งวันหนึ่งคลาร่าโทรศัพท์มาหาอาเธอร์และบีทริสเพื่อแจ้งข่าวดีเธอตั้งครรภ์แล้ว อาเธอร์และบีทริสดีใจมากที่ได้ยินข่าวนี้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เป็นคุณปู่คุณย่าเก้าเดือนต่อมาคลาร่าก็คลอดลูกสาวที่น่ารักและแข็งแรงเธอตั้งชื่อลูกสาวของเธอว่าเอเลนอร์ตามชื่อภรรยาผู้ล่วงลับของอาเธอร์ อาเธอร์และบีทริสรักเอเลนอร์น้อยเป็นอย่างมากพวกเขาคอยดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดี ราวกับว่าเธอเป็นหลานแท้ๆของพวกเขาเอเลนอร์น้อยเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรัก และความอบอุ่นเธอเป็นเด็กที่ร่าเริงและฉลาดเธอชอบฟังนิทานที่อาเธอร์และบีทริสเล่าให้ฟังและเธอก็ชอบเล่นในสวนหลังบ้านของอาเธอร์วันหนึ่งขณะที่เอเลนอร์น้อยกำลังเล่นอยู่ในสวนเธอเห็นผีเสื้อตัวหนึ่งบินผ่านมา เธอวิ่งไล่ตามผีเสื้อตัวนั้นไปอย่างสนุกสนานอาเธอร์และบีทริสมองดูเธอด้วยรอยยิ้มพวกเขารู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นเธอเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงและมีความสุขเมื่อเอเลนอร์น้อยอายุได้ห้าขวบคลาร่าและคู่หมั้นของเธอก็ตัดสินใจแต่งงานกันงานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในสวนหลังบ้านของอาเธอร์ เอเลนอร์น้อยทำหน้าที่เป็นเด็กหญิงถือดอกไม้ในงานแต่งงานเธอสวมชุดเดรสสีขาวน่ารักและถือตะกร้าดอกไม้เล็กๆอาเธอร์และบีทริสรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเธอเป็นอย่างมาก หลังจากแต่งงานกันแล้วคลาร่าและครอบครัวของเธอก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่น แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังคงติดต่อกับอาเธอร์และบีทริสอยู่เสมอพวกเขามักจะโทรศัพท์คุยกันและแวะเวียนไปเยี่ยมกันทุกๆ สองสาม เดือนหลายปีผ่านไปเอเลนอร์น้อยเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยและฉลาดเธอเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงและเรียนจบด้วยเกียรตินิยม อาเธอร์และบีทริสภูมิใจในตัวเธอเป็นอย่างมากวันหนึ่งเอเลนอร์น้อยกลับมาเยี่ยมอาเธอร์และบีทริสที่หมู่บ้านคอร์ตวนเธอพาแฟนหนุ่มของเธอมาด้วยอาเธอร์และบีทริสรู้สึกยินดีที่ได้พบกับแฟนหนุ่มของเธอพวกเขาเห็นว่า เขาเป็นคนดีและรักเอเลนอร์น้อยอย่างแท้จริงไม่กี่เดือนต่อมาเอเลนอร์น้อยและแฟนหนุ่มของเธอก็แต่งงานกันอาเธอร์และบีทริสไปร่วมงานแต่งงานของทั้งคู่ด้วย พวกเขารู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นเอเลนอร์น้อยมีความสุขและเริ่มต้นชีวิตครอบครัวของตัวเอง หลังจากที่เอเลนอร์น้อยแต่งงานอาเธอร์และบีทริสก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในหมู่บ้านคอตวอนพวกเขาคอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีและพวกเขาก็ยังคงรักกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์และบีทริสกำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันที่ระเบียงบ้าน บีทริสก็พูดขึ้นว่าฉันช่างโชคดีจริงๆที่ได้พบคุณ อาเธอร์ยิ้มและจับมือบีทริสขึ้นมา ผมก็โชคดีเช่นกันที่ได้พบคุณ ทั้งสองคนโอบกอดกันไว้แน่นพวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขาจะคงอยู่ตลอดไปตราบนานเท่านานวันเวลาผ่านไปอาเธอร์ในวัย แปดสิบ ปีก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพบีทริสคอยดูแลเขาอย่างใกล้ชิด เธออ่านหนังสือให้เขาฟังพาเขาเดินเล่นในสวนและทำอาหารอร่อยๆ ให้เขาทานแม้ว่าร่างกายจะอ่อนแอ แต่อาเธอร์ก็ยังคงมีจิตใจที่เข้มแข็งเขายังคงมองโลกในแง่ดีและมีความสุขกับชีวิตอยู่มาวันหนึ่งอาการของอาเธอร์ก็ทรุดหนักลงบีทริส รู้ดีว่าเวลาของเขาใกล้จะหมดลงแล้วเธอนั่งลงข้างๆเขากุมมือเขาไว้และพูดว่าฉันรักคุณนะ อาเธอร์มองหน้าบีทริสและยิ้มผมก็รักคุณเขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบาไม่นานหลังจากนั้นอาเธอร์ก็จากไปอย่างสงบบีทริสรู้สึกเสียใจมากกับการจากไปของเขาเธอร้องไห้เป็นเวลานาน แต่ถึงกระนั้นเธอก็รู้ว่าเธอต้องเข้มแข็งเธอต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อคนที่เธอรักหลังจากที่อาเธอร์เสียชีวิตบีทริสก็ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่หมู่บ้านคอตวอนเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุขเธออ่านหนังสือดูแลสวนและใช้เวลากับเพื่อนๆและครอบครัว บางครั้งเธอก็ไปเยี่ยมหลุมศพของอาเธอร์เธอจะนำดอกไม้ไปวางที่หลุมศพของเขาและพูดคุยกับเขาแม้ว่าเขาจะจากไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงอยู่ในใจของเธอเสมอวันหนึ่งขณะที่บีทริส กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนหลังบ้านเธอก็ได้ยินเสียงเพลงเบาๆลอยมาจากบ้านข้างๆเธอจำได้ว่าเสียงเพลงนั้นเป็นเพลงโปรดของอาเธอร์เธอมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นใครทันใดนั้นเธอก็รู้สึกถึงสัมผัสเบาๆที่ไหล่ของเธอเธอหันไปมองและเห็นร่างโปร่งใสของอาเธอร์ยืนอยู่ข้างๆเธอ เขายิ้มให้เธอบีทริสตกใจมากเธอไม่คิดว่าจะได้เจอเขาอีกอาเธอร์เธออุทาน อาเธอร์ยิ้มให้เธอสวัสดีบีทริสเขาพูดบีทริสน้ำตาไหลออกมาด้วยความดีใจคุณกลับมาแล้วเธอกล่าวอาเธอร์พยักหน้าผมกลับมาเพื่อบอกลาคุณเขาพูดบีทริสส่ายหน้าไม่คุณไม่จำเป็นต้องบอกลาฉันเธอกล่าวคุณจะอยู่ในใจฉันเสมออาเธอร์ยิ้มผมรู้ แต่ผมก็ยังอยากจะบอกลาคุณอยู่ดีเขาพูดเขาโอบกอดบีทริสไว้แน่น ผมรักคุณนะเขาพูดบีทริสกอดตอบอาเธอร์แน่นฉันก็รักคุณเธอกล่าว ทั้งสองคนกอดกันอยู่นานโดยไม่พูดอะไรสักคำในอ้อมกอดของกันและกันพวกเขารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยนี่คือความรู้สึกที่พวกเขาโหยหามาตลอดชีวิตหลังจากที่คลายอ้อมกอดจากกันแล้วอาเธอร์ก็พูดว่าผมต้องออกไปแล้วบีทริสพยักหน้าทั้งน้ำตาลาก่อนอาเธอร์เธอกล่าวอาเธอร์ยิ้มให้เธอลาก่อนบีทริสเขาพูด ร่างของเขาค่อยๆจางหายไปบีทริสมองดูร่างของอาเธอร์หายลับไปต่อหน้าต่อตา เธอรู้ว่าเธอจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วแต่เธอก็รู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่เธอได้อยู่กับเขาแม้ว่าอาเธอร์จะจากไปแล้ว แต่ความรักที่เขามีให้เธอก็ยังคงอยู่ความรักนั้นจะคงอยู่ในใจของเธอตลอดไปตราบชั่วนิรันดร์